นี่ฮะ ในพื้นที่เราก็จะมีต้นไม้ จามจุรีฮะ ประมาณ20ต้นพี่ นี่ฮะ ก็จะติดคลองน้ำประมาณ300เมตรเนาะ ในพื้นที่ของเรา เดี๋ยวจะพาไปชม สวยฮะ13 ไร่กว่าโฉนดคุดแดง ไร่ละ3,500,000ฮะ ไม่มีอีกแล้วเนาะติดแม่น้ำอย่างนี้เลย ยาว300 เมตรน่าจะชัวร์ นี่ เหมาะมากครับ ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นี้เราก็จะพาไปชมที่ที่ติด แม่น้ำล่องแก่งนะพี่ สวยงาม นี่ฮะ เดี๋ยว โอ้ไปถึงนู่นไหมพี่
ถึงบ้านหลังนู้นเลย
ถึงบ้านนั่นน่ะ
ถึงบ้านนู้นโอ้ประมาณแล้ว ถึงไหม
ถึงบ้านเลย
ถึงเลยเนาะ100
มันจะเป็นเว้าหน่อยหนึ่งนะ เนี่ยเขามันเป็นเว้าหน่อยนึง มันจะวกไป
ประมาณ300กว่าเนาะ300เมตรพี่
เนี่ยตรงต้นตรงท่อไม้เนี่ย ตรงท่อนไม้เนี่ย
เว้ายังไงพี่
เว้าเนี่ยเข้าไปเงี้ย
อ๋อไม่ติด
ไม่ติดหน่อยหนึ่ง
ไอแปลงนั้นมาถึงนี่
ตอนเขามาถึงนี่มันกิน
อ๋อแค่นี้นะประมาณ 300 เมตร
แล้วก็วนไปโน่น
อ๋อวกไปนู่นเนี่ยของเราก็สุดแค่นี้ฮะ นี่พื้นที่ นี่แม่น้ำล่องแก่งฮะ สวยงามน้ำใส ไหลเย็น น้ำใสๆฮะ นี่ สวยงาม มันเล่นน้ำตรงนี้ไม่ได้นะมันไหลกลับกรุงเทพเลย
มีพญานาคเลย
<laughs> มีพญานาคโผล่ให้เห็นไหมครับนู่นเลย <laughs> ที่นี้แปลงนี้เหมาะครับเหมาะกับการซ่อนเมียน้อยฮะแปลงนี้ <laughs> เมียน้อยฮะเหมาะกับการซ่อนเมียน้อยนี่เลยที่นี่เลยแปลงนี้เลย3,500,000พี่ 3,500,000เนี่ยโฉนดคุดแดง ติดแม่น้ำ300 เมตร นี่สวยงามมีบ้านหนึ่งหลังแล้วต้นไม้ร่มรื่นมากเลยพี่ มา แปลงนี้เลย ซ่อนเมียน้อย เหมาะ ไม่ต้องพูดมากเนาะ <laughs> ข้างๆขาย10 ล้านไม่ซื้อ <laughs> บอซื้อเนาะแพงโพด ไปครับเราไปโชว์แปลงนี้ฮะของเรา นี่เลย ติดแม่น้ำยาวไปเดิน ท่านใดสนใจก็ติดต่อฮะ 0923804583 วิวภูเขาเลยพี่ นู่น วิวภูเขาสวยๆเนี่ย พื้นที่ของเราเป็นไงนี่จามจุรีประมาณสัก20 ต้นได้ไหมนี่
ว่านี่
น่าจะกว่าเนาะ
ราชบุรี
โอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆกันเลย30กว่าต้นมั้งเนาะ
ใช่
ใครซื้อผมขอนะจามจุรี
โอ้โหเหรอ ใหญ่มากอันนี้ก็ใช่นะนี่กลุ่มจามจุรีประมาณ20กว่าต้นมั้งกลุ่มโอ้30-40
ใช่
ต้นพี่30-40 ต้นแถมบ้านหนึ่งหลัง เนี่ยในพื้นที่ของเรา ทั้งหมดเลย ติดแม่น้ำ นครนายกก็คือ ใต้อะไรนะแก่งสามชั้นมาฮะนี่ฮะก็เขื่อนขุนด่านแล้วเนาะน้ำทั้งปีฮะนี่เลยล่องแก่งอย่างนี้เลย
แก่งครับ
นี่สวยงาม
นี่เขาเรียกดอกอะไรนะ
นะดอกไม้สวยงามจักหยังยัก
ทองดาวเรืองทอง
ไม่ใช่ดาวเรือง
เนี่ยพื้นที่ของเราไปครับ
แม่ทองอะไร
ไปชมบ้านอีกทีนึง นี่
คนขายต้นไม้
แม่น้ำล่องแก่ง
เออลอง
สวย สวยจริง นะ โอ้ยมีแล้วพี่3,500,000ติดแบบนี้ สัก300กว่าเมตรมั้ง100 200 300ชัวร์ นี่ เดิน เดิน โอ้ ลำธารฮะ นี่ลำธารน้ำใสๆฮะจากนครนายก นี่ลำธารน้ำใสๆวิวภูเขา สวยงาม ทางนี้เหมาะกับการซ่อนเมียน้อย <laughs> นี่ฮะนี่เลยนี่เลยเร็ว แปลงนี้เร็วใครเร็วใครได้ฮะแปลงนี้มาเลยครับ อะไรครับ แปลงนี้ เร็วใครได้เนาะ ติดอย่างนี้เลยไปชมพื้นที่ก่อน เดี๋ยวไปชมอีกลำธารอีก นี่ฮะ พื้นที่ สวย สวยงาม นู่นฮะ โอ้ สวยงามมากเลย ร่มรื่น ต้นจามจุรีนี่ไม่30-40 ต้นหรือพี่ เยอะมากเลย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น ที่เห็น ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ฮะ มาครับแปลงนี้ฮะ ราคานี้ฮะราคานี้ฮะ เจ้าของรับเน็ตเลยฮะ3,500,000เจ้าของรับเน็ต13 ไร่กว่าๆฮะ13 ไร่กว่าๆเจ้าของรับเน็ต มาครับไม่มีแล้วครับ เนาะ เบิดแล้ว เนี่ย ในพื้นที่ก็จะมีบ้านหนึ่งหลัง นู่น ที่เห็น แถมเปด้วย แถมเปหนึ่งหลังครับ <laughs> เนี่ยต้นไม้ร่มรื่นมากเลย สวยงามครับ บ้านหนึ่งหลัง สนใจนะดูที่ฮะราคานี้ฮะ เจ้าของรับเน็ต3,500,000 นี่ครับ อันนี้ก็จะติดลำธารนะ เดี๋ยวลงอีก ตรงนี้ก็สวยมาก ครับ เดินเลาะ ลำธารไง สวยไหม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูพื้นที่ข้างบนอีกรอบ เนาะ อันนี้ชมธารก่อน ชมธารที่สวยก่อน ไปครับ นี่ครับ สวยไหม สวยงามมาก น้ำใสๆ ปลาเย็น เหมาะกับการซ่อนเมียน้อยฮะ <laughs> นี่เลย สายจริงฮะเดี๋ยวดู นี่มองเห็นปลาไปเลย โน่น สาหร่ายทะเล <laughs> สวยงามครับแปลงนี้ฮะ นี่เลยฮะ10 ไร่14ไม่ไป13 ไร่ครับพี่13 ไร่กว่า อันนี้เขาทำซุ้ม แคมปิ้ง เลาะลำธาร มานี่เลยพี่ สุดที่เลย